ล่าสุด BTS ประกาศแผนการเกณฑ์ทหารอย่างเป็นทางการ โดยเริ่มจากซอกจิน BTS เป็นคนแรก สวัสดีทุกคนค่ะ เมื่อวันที่ 17 ตุลาคม 2565 ทาง HYBE ได้ออกแถลงการเปิดเผยต่อสาธารณะว่าซอกจินสมาชิก BTS ขอยกเลิกการผ่อนผันในการเกณฑ์ทหารของเขาในช่วงปลายเดือนตุลาคม และปฏิบัติตามกระบวนการเกณฑ์บริการกำลังคนของกองทัพ สมาชิกคนอื่นๆจะทำตามด้วยการเกณฑ์ทหารตามแผนของแต่ละคน ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะ จินที่เกิดในปี 1992 ได้รับการอนุญาตจากกระทรวงวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยว ให้เลื่อนการเกณฑ์ทหารออกไปตามพระราชบัญญัติการรับราชการทหารที่แก้ไขข้อมูลเพิ่มเติมในปี 2020 และการเกณฑ์ทหารของเขาจะถูกเลื่อนออกไปจนถึงสิ้นปีจินได้ถอนเลื่อนการเกณฑ์ทหารออกไปจนกว่าจะมีอายุ 30 ปี คาดว่าเขาจะเกณฑ์เข้าเป็นทหารประจำการในทันทีที่มีหนังสือแจ้งการเกณฑ์ทหาร คำแถลงมีดังนี้ BIGHIT_MUSIC มีความภาคภูมิใจที่จะประกาศว่าสมาชิก BTS จะก้าวไปข้างหน้าด้วยแผนการการรับราชการทหารหลังจากคอนเสิร์ตที่มหัศจรรย์เพื่อสนับสนุนของปูซานสำหรับงาน World Expo 2030 และในขณะที่สมาชิกเริ่มดำเนินการออกโซโล่เป็นเวลาที่เหมาะสมที่สุดและสมาชิก BTS รู้สึกเป็นเกียรติที่ได้รับใช้นับตั้งแต่การเดบิวต์ของ BTS เมื่อ 10 กว่าปีที่แล้ววงประสบความสำเร็จในระดับสากลทำลายสถิติและผลักดัน K-POP ไปสู่ระดับโลก BIGHIT_MUSIC จะมุ่งเน้นไปช่วงเวลาที่สำคัญที่เป็นไปได้แล้วจะเคารพความต้องการของประเทศสำหรับบุรุษที่มีสุขภาพดีเหล่านี้จะรับใช้ชาติของพวกเขาและตอนนี้ก็คือซอกจินสมาชิกที่จะเริ่มดำเนินการในทันทีที่มีกำหนดสำหรับการปล่อยโซโล่ของเขาจะสิ้นสุดลงในปลายเดือนตุลาคมจากนั้นเขาก็จะปฏิบัติตามขั้นตอนการเกณฑ์ทหารของรัฐบาลเกาหลีใต้และสมาชิกคนอื่นๆในการวางแผนที่จะรับตามของแต่ละคนที่วางไว้ทั้งบริษัทและสมาชิก BTS จะตั้งตารอในการกลับมาเป็นกลุ่มอีกครั้งหนึ่งประมาณในปี 2025 ตามความมุ่งมั่นของสมาชิก ในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเราจะสนับสนุนศิลปินของเราและภูมิใจเหลือเกินที่พวกเขาทำหน้าที่ของตนเองโดยให้แก่ประเทศที่เรียกว่าบ้านสรุปนะคะพี่จินจะปล่อยโซโล่ในเดือนตุลาคมค่ะหลังจากการเสร็จสิ้นโซโล่นะคะพี่จินก็จะปฏิบัติตามขั้นตอนการเกณฑ์ทหารของรัฐบาลเกาหลีใต้ค่ะตามด้วยสมาชิกคนต่อไปตามลำดับตามที่ได้มีการวางแผนไว้แล้วก็จะกลับมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งประมาณในปี 2025 นั่นเอง
ทุกๆคนนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ข่าวสารดีๆจากช่องของเรากันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ